สวัสดีครับผม GGBigboob นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกม Red Alert 2 นะครับ Yuri's Revenge ในส่วนของการวิเคราะห์ map ในความคิดของ Pro player นะครับว่า map เนี้ยมีจุดน่าสนใจและจุดที่น่าเล่นอะไรยังไงมั่งนะครับ โดย map ที่ผมเลือกในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Desert Island LE นะครับ สาเหตุที่ผมเลือก map นี้ครับ เพราะว่าโดยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น ฝั่งพันธมิตรเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพันธมิตรเนี่ยก็จะชื่นชอบการป้องกันมากนะครับ ทีเนี้ยทำไม ด่านนี้ถึงเหมาะกับพันธมิตรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม Paint นี่แหละในการ วิเคราะห์ map นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสาธิตในเกมให้ดูนะครับ ถึงการ วางแผนการบุกวางแผนการตั้งรับยังไงนะครับ มีจุดไหนที่น่าเล่นบ้างในด่านครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาเข้าในส่วนของการวิเคราะห์ map จากรูปภาพกันก่อนเลยนะครับ สาเหตุที่ ด่านนี้เล่นพันธมิตรสนุก เพราะว่า เป็นด่านที่ป้องกันได้ดีครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตรงกลางของ map นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ 4 จุดที่ผม mark ไว้เนี่ย เป็นปราการธรรมชาติครับ มันเป็นจุดที่ ถ้า เราจะอิงจากการเจอกับฝั่งโซเวียตเป็นหลักนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นปราการธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นช่องแคบ แล้วมันทำให้ฝั่งโซเวียตเนี่ยบุกเรายากมากครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยก็แคบ ข้างล่างเนี่ยก็แคบ ถ้าเรายึดตรงกระท่อมตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นป้อมให้เราอีกชั้นหนึ่งครับ แล้ว ตรงกลางเนี่ยครับที่เป็นแร่เนี่ย มันจะเป็นจุดตั้งรับอย่างดีเลยครับของฝ่ายพันธมิตรครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะคุมพื้นที่ตรงกลางแมปเพราะว่า ตรงกลางเนี่ยมีแร่ครับ สังเกตไหมตรงนี้จะมีแร่ ซึ่งในเกมนี้ครับ ถ้ารถแร่ ถ้ารถถัง หรือว่า unit อะไรก็ตามเนี่ยครับ ประเภทรถเนี่ย มันวิ่งผ่านแร่นะครับ มันจะวิ่งช้า 25% ครับ วิ่งช้าลงนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตรงกลางนี้ถึงเป็นจุดปราการธรรมชาติครับ เพราะว่าเรารับได้ดีครับ ถ้าเราเล่นอเมริกา เราจะสามารถรับคู่กับพลร่มได้ ซึ่งจะทำให้โซเวียตบุกเรายากขึ้นครับ ยากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าบุกไม่ได้นะครับ ก็ต้องวัดกันที่จังหวะอยู่ดีครับว่าเราจะ กล้าบุกกล้าแลกกล้าเสียกับเขาไหมครับ แต่ว่า ถ้าเราลงพลร่มในจุดนี้ครับ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยกล้ากลัวที่จะดันเราในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าโอกาสแพ้เขาสูงครับ ส่วน ทางเนี่ยครับผมจะอิงจากว่าผมเกิดจุด3แล้วกันผมเกิดจุดนี้ ตรงนี้ครับ ที่ผมชี้เนี่ย ก็เป็นเนินเขา หมดเลยนะครับ เนินเขา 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 ซึ่ง พันธมิตรเนี่ยเป็นฝ่ายที่ชื่นชอบด่านที่ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนะครับ จริงๆด่านนี้มันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันภูเขาเยอะ มันทำให้เราเล่นบนไฮกราวได้ครับ มันก็จะได้เปรียบในเรื่องของความต่างระดับของพื้นที่ครับ มันจะทำให้รถเราเนี่ยยิงไกลขึ้น แล้วก็ได้เปรียบครับ <coughs> โอเคครับ แล้วตรงนี้ครับก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะหลอยรถถังเขาได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายเทคหรือว่าสายมิลาครับ จังหวะที่เขา บุกมา เดินวนรถถังเขาตรงนี้ครับ เขาก็จะโดนยิง ไปเรื่อยครับ คือมากี่คันก็มิลาก็ยิงได้ครับ ด้วยความที่มันยิงไกลด้วยครับ ถ้าไม่วิ่งฝั่งนี้ก็ โดนแน่นอนครับ ตรงนี้ครับหลอยฟรีครับหลอยฟรี โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าลงพลล่มครับ นี่ครับพลล่มตรงนี้ครับ เพราะอย่างที่บอกครับ ด้วยความที่ว่าเป็นไฮกราวครับ โซเวียตเนี่ยเกลียดพลล่มตรงสันเขาอยู่แล้ว เพราะว่า มันทำให้ขึ้นยากครับ บุกขึ้นบ้านยากมากครับ แต่ว่าพอยหลักๆของด่านนี้เนี่ย ผมอยากจะให้โฟกัสไปที่ จุดตรงกลางมากกว่า เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะสำคัญครับ นอกจากจะเป็นปราการธรรมชาติแล้วตรงกลางนี่มีแร่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มาคุมพื้นที่ตรงกลางมัวแต่ฟาร์มอย่างนี้ครับ เราก็อาจจะ เสียพื้นที่ตรงกลางไปได้เลยครับ ซึ่งแร่มันเยอะมาก ก็อาจจะทำให้เสียเปรียบถึงขั้นแพ้ได้เลยครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ข้างหลังแร่นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดลับที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะฮะ เพราะว่า เขา ติดถ้าเขาวิ่งขึ้นมาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะติดแร่เต็มๆเลย ติดแร่เต็มเลย ยิ่งเราลงพลล่มตรงนี้นะ บอกเลยว่านัว เขาบุกเราไม่เข้าครับ บุกยาก ต้องบอกงี้ดีกว่าว่าบุกยากขึ้นครับ แต่ไม่ใช่ว่าบุกไม่ได้ ทีนี้ผมจะมาเราจะมาดูในเกมกันว่า การ drop พลล่ม การวางตำแหน่งรถถังเนี่ยควรจะวาง อะไรยังไงประมาณไหนนะครับ โอเค มาดูในเกมนะครับ
Unit reporting.
ซึ่งนี้ผมก็
On our way, sir.
สร้างเตรียมนะครับ
Destination, Commander?
เต็มครับ unit เพียบ อันนี้ผมก็จะ สาธิตให้ดูนะครับจะมาพูดถึงเรื่องการวาง unit อย่างเดียวนะครับ
Destination Commander. Ready to roll.
จะไม่พูดถึงเรื่องการสร้างฐานครับอันนี้เดี๋
Yes, sir. On our way, sir.
ยวไปเรียนรู้กันเอา เองนะครับ เพราะ ว่า
High speed, low drag.
ถ้าจะดูคลิปนี้นี่ก็ต้องรู้จักด่านระดับหนึ่งครับ
Ready to roll. Vehicle ready.
มาโอเค จุดแรกที่ผมบอกนะครับจำได้ไหมครับ
Yes, sir. On our way, sir.
ตอนต้นคลิปก็คือจะเป็นจุดตรงนี้ครับ ที่เป็นตรงกลาง map เห็นไหมครับปราการธรรมชาติมันเล็กมาก มันเล็กมาก เป็นช่องแคบเลย แล้วการ ลงพลล่มเนี่ย
Select target.
เราไม่ควรจะลงตรงกลางแร่นะครับ เรา ควรจะลงประมาณนี้ครับ
Select target.
ลงข้างหลังแร่ครับในจุดที่เรากำลังป้องกันอยู่ และรถเราก็จะยืนข้างหลังตรงนี้อีกที
Vehicle ready.
อย่างนี้ครับ ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ อันนี้รอพลล่มนะโอเค เราควรจะรับประมาณนี้ครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าสมมุตินะ เขาเป็น
Yes, sir.
อันนี้เป็นรถถังเขาวิ่งเลย
Ready to roll. Bound forward. Vehicle ready. Destination Commander.
แล้วเขาจะบุกมาเนี่ยครับ
Unit reporting.
เนี่ยครับ ถ้าเรามาตึง กำลังกันอยู่
Destination Commander. Securing position.
ตรงเนี่ย ครับตรงกลางแมปอย่างนี้ครับ
Vehicle ready. Unit reporting.
ถ้าเขาจะบุกเข้ามา
Securing position.
เขาจะโดนพลล่มเราหลอยก่อนเลย
Vehicle ready.
พลล่มเราก็จะยิงครับ ยิงมั่วเลย
Ready to roll. Outstanding.
มันก็จะติด แร่นะครับ
On our way, sir. Outstanding.
พอติดแร่มาปุ๊บกว่าจะมาเหยียบพลล่มเราได้ครับ มิลาดหรือว่ารถถังเราเนี่ย เตรียมรออยู่แล้วครับ รอยัดเลยครับ
Reinforcements ready.
Vehicle ready.
เพราะว่ากว่าเขาจะเข้ามาเหยียบได้เนี่ย
Ready to roll.
มิลาดไอ้รถต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะทำระยะไว้ครับ ตั้งอยู่ประมาณนี้
Good to go.
พอเขาวิ่งเข้ามาจะยิงมันยิงติดพลล่มติดอะไรปุ๊บมิลาดก็
Unit lost.
หลอยครับ
Ready to roll. Securing position. Vehicle ready.
และอันนี้ครับมัน
Destination Commander.
ยังใช้ได้ทั้งจังหวะบุกและจังหวะรับด้วยครับ
Unit reporting.
ถ้าจังหวะบุกก็คือแลกเลยครับเขาจะเข้ามาเหยียบพลร่มเราแลกเลยครับก็อาจจะมีการขยับรถนิดนดหน่อยเพื่อทำระยะครับ ไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามาประชิดตัวเราได้
High speed, low drag.
หรือจะอีกทางหนึ่งก็คือถ้ามั่นใจว่า รถเราสู้ไม่ได้แน่ๆครับ การทิ้งพลร่มตรงนี้ก็ไม่ใช่ความคิดที่แย่ครับ ก็ทิ้งไปเลยครับ ให้แม่งตายไปเลยครับ แล้วเราก็หนีครับ หนีมารับที่ชั้นต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2
Select target.
ที่ผมจะแนะนำให้ตั้งรับครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอพลร่มก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Can do.
โอเค
Can do.
ตรงนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งรับตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ
Vehicle ready. On our way, sir.
เพราะว่าจำที่ผมบอกได้ไหมว่า
Destination Commander.
การที่เราอยู่
Good to go.
ข้างบนเนี่ย เราจะได้เปรียบเรื่องไฮกราวนะครับ เรื่องบนแมปข้างบนนะครับ
Can do.
ถ้าเกิดว่าโซเวียตเนี่ยเขาจะบุกขึ้นมา เขาจะติดพลร่มเราพลร่มเราก็จะยิงเหมือนเดิม แล้ว หยุดก่อน แล้วมิลานเราครับมันยิงได้ไกลมากครับเมื่ออยู่บนเนินเนี่ยครับยิงได้ถึงนี่เลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ
Unit reporting. Destination commander. Driver up.
ไกลมากนะครับ
Yes, sir. Outstanding.
ยิ่ง
Bound forward.
ตั้งกันเป็นแนวๆเนี่ยหายนะครับ
Ready to roll. Outstanding. Destination commander.
หายหมดครับ
Securing position. Driver up.
หายหมดครับบอกเลย
Reinforcements ready.
High speed, low drag.
แต่ว่า
Unit reporting.
จุดนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างนึงครับถ้าเกิดรถถังเราไม่มากพอจริง เราจะถอยเราโอกาสเราแพ้เราจะสูงมากครับเพราะว่า ดูครับข้างหลังมีอะไร มีแร่ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขารถถังเขามากกว่า รถถังโซเวียตเขามากกว่าแล้วเขามั่นใจว่าเขาชนะ เขาจะยัดเรามาเลยครับเขาจะวิ่งขึ้นมาเลยแล้วจังหวะเนี่ยพอเราจะหนีครับโอ้โห รถวิ่งช้าลงนะครับ กว่าจะหนีขึ้นไฮกราวตรงนี้ได้เนี่ยที่เป็นฐานเราเนี่ย แตกหมดครับโดนไล่ยิงพังไปเลยครับ เพราะว่ามิลานเนี่ยระหว่างวิ่งอยู่มันจะยิงไม่ได้ครับแต่ว่าพวกรถ ถังของโซเวียตเนี่ยมันจะยิงเราได้ มันก็จะทำให้รถถังเราพังหมดครับแล้วเราก็จะแพ้ในที่สุดครับ เพราะตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าชนะเราก็ป้องกันได้ครับ เพราะว่าเป็นจุด high ground แล้วก็ จุดป้องกันที่3ครับก็คือจุดนี้ครับ ช่วง
Select target.
เนินเขาตรงนี้นะครับที่ผมบอกไป
Select target.
การลงส่วนการลงพลร่มเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลงประมาณตรงแรกก็ได้ครับหรือว่าจะลงหลังแรก ก็ได้ครับ
Select target.
นี่ครับ รถเราก็จะอยู่ประมาณนี้
Building.
Can do.
เดี๋ยวรอพลร่ม
Moving out.
นี่ครับเราตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับ
Sir, yes, sir. Double time.
ถ้าเกิดเขาวิ่งมา
Yes, sir.
ก็ยิงเลยครับรถเราพร้อมอยู่แล้วครับ
High speed, low drag.
นี่ครับ กว่าเขาจะวิ่งทะลุมาได้นะครับ
Construction complete.
High speed, destination commander.
ลองดูครับ
Bound forward.
สมมุติว่า เขา วิ่งผ่านมา
Destination commander. High speed, low drag.
เขาจะบุกเรา
Securing position.
โอ้แล้วพลร่มเราก็มีโดนพลร่มเรายิงฟรีไปก่อนเลย
Unit reporting.
จังหวะแรก
Ready to roll. Good to go.
แล้วพอจะเหยียบ
Ready to roll. Yes, sir.
พลร่มเราเพื่อ
Vehicle ready.
ดันขึ้นมา
High speed, low drag. Destination commander.
เรานี่ครับ
Unit reporting.
ยิง
Fire zone confirmed.
โอ้โห
Commencing assault. Ready to roll.
ยิงไกลด้วยครับยิงไกลมาก
Closing in.
ยังไง
Vehicle ready.
ก็เสียรถเยอะแน่นอนครับถ้ารถถังเขาไม่มากกว่าจริง
Unit reporting.
แล้วไหนว่าจะมีตรงเนินฐานเนี่ยที่เป็นฐานของเราอีกเราก็สามารถเล่นกับป้อมได้ครับ
Vehicle ready. Securing position.
ยิ่งเป็น Prism ถ้าจังหวะดีเนี่ยขึ้น Prism Tower เนี่ยยังไงก็กันอยู่ครับเพราะว่า Prism Tower เนี่ย
Reinforcements ready.
ยิ่งได้พื้นที่ต่างระดับเนี่ยพื้นที่สูงเนี่ยช็อตไกลมากครับ กว่าเขาจะ วิ่งมาครับดู
Destination commander?
เขาโดนช็อตไปกี่ทีแล้วอะ
Unit lost.
หลายทีอยู่ครับ
Yes, sir. Destination commander?
แล้วก็ มีมิราจเรา
Ready to roll.
ที่อยู่ข้างหลังป้อมเนี่ยโอ้โห
Good to go. Destination commander?
เป็น
Unit reporting.
ปราการที่ แนะนำเลยครับ
Bound forward. Vehicle ready.
ป้องกันได้ดีครับ
Vehicle ready.
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็หลักการเดียวกันครับ ลงพลร่มตรงประมาณนี้ครับ
Select target.
หลังประมาณหลังกระท่อมครับ
Vehicle ready.
แล้วก็รับ เขาก็จะบุกเราไม่เข้าครับ นี่ เขาก็บุกมาเขาก็ โดนพลร่มเรา
Ready to roll.
ยิงก่อนเหมือนเดิมครับ
On our way, sir.
แล้ว ก็มีมิลานเรารอ
Ready to roll.
อยู่
Good to go. Ready to roll. Yes, sir. Bound forward.
แล้ว
Sir, yes, sir.
สาเหตุนะครับที่ว่าทำไม ผมถึงบอกว่าเราควรจะลงพลร่มหลังแร่ เราไม่ควรจะลงพลร่มข้างหน้า แล้วโซนอย่างนี้นะครับ
Squared away, sir. Vehicle ready.
เพราะว่า มันจะเหมือนกับจุดตรงนี้เลยครับ ถ้าเราไม่มั่นใจจริงแล้วเราจะหนี รถมันจะติดแร่ครับ แล้วมันจะลำบาก มันจะหนียากแล้วเรามีโอกาสที่จะแพ้ ในการ สู้ด้วยรถถังเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ เราก็ควรจะลงตรงข้างหลังแร่ดีกว่า และอีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่า เขาเลือกที่จะวิ่งลงมาข้างล่าง
Reinforcements ready.
พอเราคิดจะมากันตรงนี้ครับ เขาอาจจะวิ่งเราไปเลย วิ่งเลยไปเลยครับ แล้วมันจะทำให้เราวิ่งไล่ตามครับ ทีนี้แหละครับ งานหยาบเลยครับ หรือถ้าตัดสินใจไม่เด็ดขาดพอนะครับ เลือกที่จะแบบ เอ้ย เราเห็นเขาวิ่งไปข้างล่าง อย่างนี้ครับ วิ่งลงมาเลยครับ ฉีกลงมาเลย เราเฮ้ย เราไม่กล้าไปวัดว่ะ เราวิ่งกลับมา มันก็อาจจะไม่ทันครับ มันจะ reposition ไม่ทันครับ เขากว่าเราจะวิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ย เขาจะยาวแล้วฟื้บไปเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ งานหยาบ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์หลักๆนะครับ แล้วก็แนวทางนะครับสำหรับ ผู้ที่ อาจจะหัดเล่นก็ได้ครับ หรือว่า เล่นพันธมิตรมาระดับหนึ่งแล้วก็อยากรู้แนวทางครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับว่างๆก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนๆได้นั่งดูกันขำๆเผื่อกินข้าวอะไรเงี้ย คลิปผมก็ เน้นพูดสดเลยครับ ไม่ตัดต่อครับ ก็พูดตามที่คิดอยู่จริงๆครับ และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือด่านนี้ครับ เล่นสามารถเล่นได้ทั้ง สาย tech นะครับ จะเป็นขึ้นรถ Mirage Tank ยาวๆเลยก็ได้นะครับ แล้วขึ้น Chronosphere ครับ รับเหนียวๆก็ได้ครับ
Building. Building.
หรือว่าจะเล่นเป็นสาย fighter ที่ เน้นรถถังเน้น mass รถ Grizzly Tank เป็น
Building.
หลักนะครับ
On hold.
ก็เล่นได้ครับ ก็ใช้แนวเดียวกันครับ
Construction complete.
ใช้แนวทางเดียวกันครับ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกอย่างสุดท้ายเลยก็คือ
Building.
สิ่งที่ผมสอนในคลิปนี้นะครับ มันไม่ใช่ แนวทางที่จะสามารถใช้แล้วได้ผล 100% นะครับ
Construction complete.
แต่เป็นแค่เพียง การวิเคราะห์ และแนะนำแนวทางสำหรับ
Vehicle ready. Unit reporting.
คนที่ อยากรู้ว่าพันธมิตรเนี่ยในด่านนี้เนี่ยมีจุดตั้งรับจุดเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ
Unit reporting.
โอเค มีอะไรอีกไหมนะครับคิดก่อน โอเค ก็ไม่น่าจะมีครับ แล้วอีกอย่างครับ อย่างสุดท้ายสุดท้ายจริงๆแล้วอ่ะ การถ้าเราจะเล่นแต่ด้านบนอย่างนี้ครับ รับเหนียวๆอย่างเดียวเนี่ยแร่มันก็เยอะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามยึดแร่ตรงกลางไป
Can do! Orders?
ก็
Squared away, sir!
ยากยากเหมือนกันครับ ก็เราก็จะมีโอกาสชนะน้อย ลงครับเพราะว่าเงินมันสำคัญที่สุดครับ
Destination, Commander?
โอเค หวังว่าคลิปนี้ไม่ให้ประโยชน์ คนดูได้ไม่มากก็น้อยครับ แต่
Destination, Commander? Vehicle ready.
รับรองครับว่า
Outstanding.
ดูจบเนี่ยยังไงก็ได้
Ready!
แนวคิดหรือว่าแนวทางไปปรับใช้แน่นอน
Destination, Commander? Yes, sir.
โอเคครับสำหรับใครที่
Vehicle ready.
มีคำถามอะไรสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ตลอดเลยนะครับ ผมก็วางตอบอยู่แล้ว
Destination, Commander? Good to go.
คลิป ก็ไม่ค่อยได้ลงหรอกแต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ไว้เป็นแบบว่า
Destination, Commander? On our way, sir. Unit reporting.
เหมือนเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม